วันนี้ก็นะครับ ผมจะมาเล่าประสบการณ์ความรักช่วงม.ต้นให้ทุกคนได้ฟังกันนั่นเอง กูไม่ชินเลยว่ะเฮียโอเคโอเค กลับมาเสียงนี้ดีกว่า ก่อนอื่นเนี่ย ทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้ใช่ไหมครับ ว่าความรักเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ความรักนั้นไม่มีสมการตายตัว อย่างกับที่ผมเคยเจอมา แต่ความรักเนี่ย ทุย แต่ความรักเนี่ยทำให้เรานั้นได้ประสบการณ์หลาย ๆ อย่าง ทั้งเรื่องถึงความเจ็บปวด ความสุข และการต้องรับผิดชอบทั้งสองฝ่าย เชิญรับชมเลยครับ วันนี้กูเป็นอะไรวะเนี่ย ก่อนอื่นเลยเนี่ย ช่วงตอนที่ผมขึ้นมัธยมใหม่ ๆ เนี่ย ผมไปเจอกับผู้สาวคนหนึ่ง นางเป็นคนที่น่ารักสำหรับผมเลยล่ะ ถึงแม้ว่านางอาจจะแบบไม่ได้รูปร่างผอมเพรียวแบบสเปคของชายไทยหลาย ๆ คนแล้วก็ แต่ผมเนี่ยไม่ได้ติดถึงเรื่องหน้าตาอะไรเขาเลย ผมเห็นแต่เพียงแต่นางฟ้าในใจของผมในช่วงนั้น เป็นรักครั้งที่สองของผมนั่นเอง บางคนอาจจะถามว่าแล้วรักครั้งแรกของพี่ล่ะ รักครั้งแรกของพี่เนี่ยได้สละให้กับผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในช่วงประถม ซึ่งตอนนั้นกูไม่ได้มองด้วยซ้ำว่าตอนนั้นเป็นความรัก มองซะว่าเป็นเพื่อนสนิทซะมากกว่า แต่เราก็จะนับว่าเป็นรักครั้งแรกก็ได้นะ กลับมาที่รักครั้งที่สองของเรา ในช่วงนั้น ผมนั้นมีเพื่อนหลายๆคน มีเพื่อนอยู่มากมาย แม้ว่าตอนนี้จะไม่มีเพื่อนเลยสักคนก็เถอะ แต่การพบรักครั้งนั้นทำให้ผมได้รู้ว่า ตัวเองนั้นได้เติบโตเป็นอย่างมากกับรักครั้งแรก เพราะว่าผมนั้นไม่ได้ทำตัวขี้แอคใส่เขา ผมนั้นค่อยๆคลัสโนวาใส่เขา ค่อยๆหยอดมุกทีละเล็กทีละน้อย ไม่ให้ดูเหมือนเป็นอาหวังมากจนเกินไป หลังจากนั้น พอเราเริ่มสนิทขึ้นมากเรื่อยๆเนี่ย เราก็ค่อยๆเล่าเรื่องส่วนตัวส่วนตัวให้อีกฝ่ายฟังขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ และเรื่อยๆ จนกระทั่งอีกฝั่งนั้นเปิดใจและสนิทกับเรา จนกระทั่งแลกเบอร์ติดต่อ แลก Messenger อะไรก็ตามที่เป็นช่องทางติดต่อ จากนั้นไม่นานเราก็ค่อยๆคุยกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งจบปีหนึ่งไป เราทั้งคู่นั้นสนิทกันมากเลย เป็นความรู้สึกที่มีความสุขที่สุดเลยในตอนนั้น แต่ก็แฝงไปด้วยความเจ็บปวด เพราะว่าเรานั้นยังไม่ได้ครอบครองเขาสักที เราได้นึกแต่นึกในใจว่าเราจะทำยังไงให้ได้ครอบครองเขา เราจะทำยังไงให้เขาภูมิใจ และเราจะเป็นแฟนที่ดีได้ไหม หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้ ทุย
One hour later.
จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง ผมนั้นได้รวบรวมความกล้า และสารภาพรักกับเขาไป เขานั้นรู้สึกตื้นตันใจอย่างมาก และตอบรักรักของเรา ผมในวันนั้นเหมือนกับฟ้าประทานมาให้ ผมนั้นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กับตัวเอง หลายๆรอบ แล้วก็นึกภายในใจว่าวันนี้ผมนั้นจะเป็นเด็กดีตลอดสามวัน เพราะว่าในที่สุดผมก็ได้มีแฟนกับเขาสักที ผมไม่รีรอ รีบเปิดโพสต์ใน Facebook เลยว่าผมมีแฟนแล้ว เพื่อนๆและพ่อๆแม่ๆหลายๆคนแสดงความยินดีให้กับผม ทำให้ผมนั้นมีความมั่นใจอย่างมาก แต่แล้ววันเวลาผ่านไปไม่นานนัก ในช่วงโปรโมชั่นอยู่ ผมก็ลองขอเขาโทรขอเขาคอดู แต่เขากลับบอกว่าเขายังไม่พร้อม เขานั้นไม่ถูกอะไรกับแบบนี้ ผมเข้าใจได้ ก็เลยพิมพ์แชทกับเขามาตลอดเวลา ไม่มีการโทร ไม่มีการคอ มีแต่การพิมพ์ แต่เรื่องนั้นผมไม่สนใจ ขอแค่ผมกับเขามีความสุขด้วยการพิมพ์แชทอย่างน้อยก็ยังดี ความรักของเรานั้นได้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มีหยอดมุกหวานใส่กันบ้าง มีทะเลาะกันบ้าง และสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยในช่วงนั้นก็คือโควิด เนื่องจากเพราะว่าเราไม่ได้เจอหน้าเจอตากันเลย และทำให้เราพิมพ์แชทตลอดเวลา ไม่ได้ออกไปนัดเดทกัน เพราะว่าในช่วงนั้นยุคม.ต้นนั้นเราไม่สามารถออกไปไหนมาไหนได้ เพราะติดโควิด เข้าสู่ช่วงเรียนออนไลน์ แม้ว่าเราจะเรียนออนไลน์ แต่เราก็แทบไม่ได้คุยไม่ได้คออะไรกันเลย เราทำได้แค่พิมพ์แชท พิมพ์แชท แล้วก็พิมพ์แชท จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งที่เราจะต้องไปฉีดวัคซีนเพื่อกันโควิด ผมกับนางฟ้าคนนั้นได้มาพบกันเป็นครั้งแรก หลังจากที่เราได้เป็นแฟนกัน เราทั้งคู่นั้นต่างเขินอายด้วยกัน มองหน้ากัน แล้วก็ยิ้มให้กัน แต่แล้ว มีอยู่วันหนึ่ง ผมได้ทักไปหานางปกติ แต่นางเนี่ยเหมือนจะไม่ว่าง ผมก็ไม่ได้อะไร นานเข้านานเข้านานเข้าจนผมคิดว่า เออไม่เป็นไรหรอก ไม่ทัก ไปนานๆก็คงไม่เป็นไร ผมกับนางกลับเป็นว่าแทบไม่ได้คุยกันเลยในช่วงปลายของปีสอง หลังจากนั้นมีอยู่วันหนึ่ง นางได้เหมือนพิมพ์ประชดผมว่า มีแฟนไปก็เหมือนไม่มี ทำให้ผมนั้นแทบจะใจสลายเลยและรีบทักนางกลับไปเลยว่า มีอะไรหรือเปล่า เราทั้งคู่ได้ปรับเคลียร์กันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเราได้เข้าใจกันมากขึ้น แล้ว เรื่องที่จะเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาลและทำให้ผมนั้นเป็นผมทุกวันนี้ จู่ๆ นางก็หายตัวไป คือนางไม่ตอบแชทผมเลย ผมก็ทักไป ทักไปถามว่างอนผมหรือเปล่า ผมงอได้นะ จนผมเริ่มเป็นกังวลมากขึ้น และสักพักหนึ่ง นางก็เริ่มเหมือนจะตีตัวออกห่างผมและเริ่มที่จะไล่ผมไปแต่งงานกับเกม ฮะ อะไรนะเธอ เธอไล่เราไปแต่งงานกับเกมทำไมอะ คือเธอโกรธอะไรผมหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่ามีปัญหาก็บอกผมได้นะ แต่นางไม่ยอมบอกเหตุผลที่แท้จริง และในที่สุดวันนั้นก็มา วันเปิดเรียน ในช่วงวันเปิดเรียนเนี่ย เราทั้งคู่นั้นก็ได้เจอกัน แต่นางกลับไม่พูดอะไรเลย ผมเองก็ด้วยความที่แทบไม่ได้เจอหน้าอยู่แล้ว ผมก็ไม่กล้าเข้าไปคุยกับเขาตรงๆ เพราะว่าด้วยความที่นางนั้นไล่ผมไปแต่งงานกับเกม ผมก็เลยไปคุยกับเพื่อน สักพักหนึ่งมีเพื่อนคนหนึ่งที่อ้างตัวว่าเป็นหนุ่มเกาหลี แต่ผมอยากจะเดินไปตบกระบาลมึงเป็นลูกคนไทยมึงจะเป็นคนเกาหลีได้ยังไง เดินมาถามผมว่า เฮ้ยโต้ ถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยแฟนมึงบอกเลิกขึ้นมาเนี่ย มึงจะทำยังไงวะ ผมก็เลยบอกเขาไปว่า เฮ้ยมึง ถ้าสมมติว่ามันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายหรือเป็นเรื่องที่ต้องให้เลิกจริงๆ กูก็คงจะเลิกแหละ ทำไมอ่ะ และหลังจากนั้นนางก็เดินมาบอกเลิกผมเลย ทันควันตรงนั้นเลย ผมนั้นตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมาก แต่ผมก็ต้องประคองสติเพื่อไม่ให้ตัวเองช็อก แล้วก็ถามว่าสาเหตุล่ะ บอกได้ไหม แต่เขาก็ไม่ยอมบอกสาเหตุผม แล้วเขาก็ปล่อยผมไปเลย หลังจากนั้น ความอึดอัดในใจของผมที่ทรมานมาตลอดหนึ่งปีในช่วงม.สาม ก็ได้เกิดขึ้น เพราะว่าด้วยความที่เราจบไม่สวยเท่าไหร่ อย่างน้อยปีนี้เดิมทีน่ะผมควรต้องนั่งกับนาง แต่ว่านางน่ะไปนั่งตรงขอบริมหน้าต่าง ส่วนผมก็นั่งตรงขอบริมประตู ทำให้ห่างกันสุดขั้ว ในใจของผมตอนนั้นหม่นหมอง ว่างเปล่า เจ็บปวด รวดร้าว จนผมต้องร้องไห้ออกมาให้เพื่อนฟัง แต่แล้ววันเวลาผ่านไปก็ค่อยๆทำให้ผมนั้นฟื้นฟูขึ้นเรื่อยๆ ฟื้นฟูขึ้นเรื่อยๆ พอเรามีงานกลุ่มที่เรานั้นถึงแม้ว่าจะไม่อยากเจอกัน แต่งานกลุ่มเนี่ยทำให้เราต้องมานั่งเจอกัน แต่เราก็ไม่ได้คุยกันเลย เวลาที่ผมต้องเก็บงาน เพราะว่าผมมีแฟ้ม เวลาที่นางถามหางาน ผมก็จะหาให้ แต่ตอนนั้นผมหยิบงานให้นางผิด นางก็ด่าผม ทำอย่างกับผมนั้นไม่มีสมอง ผมเหมือนเป็นตัวไร้ค่าสำหรับนาง พอผมมองย้อนกลับไปนั้น ผมก็ได้คิดแต่ว่า ทำไมนางมั่นหน้าจังวะ ทำไมถึงคิดว่าเรานั้นเป็นตัวไร้ค่าสำหรับนางขนาดนั้นเลย แม้ว่าในใจตอนนั้นผมจะเจ็บปวดรวดร้าวก็ตาม แต่ว่าผมก็กัดฟันทนมาได้จนกระทั่งปิดเทอม ด้วยความที่เพื่อนผมเนี่ยเป็นเด็กผู้ชาย และผมแม้จะมีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งที่สนิทก็ตาม ผมก็ได้ระบายความในใจให้กับนางฟัง ตอนนี้เราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ แม้จะอยู่กันคนละที่ก็ตาม